สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ราคาทองคำโลกลดลงทำระดับต่ำสุดในช่วงวันศุกร์ที่ 2,877 เหรียญ ลดลง 45 เหรียญ นับเป็นการลดลงครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ โดยได้รับแรงกดดันจากการขายทำกำไร ประกอบกับมีข่าวว่ามีการเริ่มการเจรจาสงบศึกระหว่างสหรัฐกับรัสเซียและยูเครน แม้นโยบายหลายฝ่ายยังคงตึงเครียด และยัง